พระพุทธองค์ ตรัสถึง พระธรรม หรืออินทรีย์ที่มีอยู่ห้าประการ คือศรัทธาความเชื่อ วิริยะความเพียร สติความระลึกได้ สมาธิความตั้งใจมั่น และปัญญาความรอบรู้ไว้ว่า หลักธรรมทั้งหมดนี้เป็นหลักธรรมที่สนับสนุน บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อการบรรลุผลอันไพบูลย์คือการพ้นทุกข์ คำว่าพระธรรม หมายความว่าเป็นหลักธรรมที่เป็นกำลังใจ ในการประพฤติ ปฏิบัติธรรม คำว่าอินทรีย์หมายความว่า เป็นหลักธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนเอง เช่นศรัทธาเป็นใหญ่ในความเชื่อ วิริยะเป็นใหญ่ในความเพียร สติเป็นใหญ่ในความระลึกได้ สมาธิเป็นใหญ่ในความตั้งใจมั่น ปัญญาเป็นใหญ่ในความรอบรู้